มื้ออื่นกะสิเดินทางครับ ไปอำเภอปากช่อง มื้ออื่นกะบ่แน่ครับ อาจจะเอามอเตอร์ไซค์น้อยไปนำ คันบ่ใหญ่กะขนได้ เก็บได้ครับ
เอาลูกหลานสิไปนำมื้ออื่น
มื้ออื่นเอาไปนำครับนี่
พร้อมบิด
ใส่รถตู้คันน้อยๆ บ่ยาก
พร้อมบิดแล้ว
ตัวนี้มันของเดือนใดนี่
สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับเนาะ FC พลังเงียบนำนะ มื้อนี้นะครับ มาพบกับผู้บ่าวฟังลำคือเก่านะครับเนาะ มีข่าวมาเล่าสู่ฟังหลายๆ เรื่องหลายๆ อย่างนะครับเนาะ สิมาเว้าสู่ฟังนะ หลังจากคลิปเปิดหัวนะ พ่อๆ แม่ๆ FC เป็นที่น่าชื่นตาบานนะครับเนาะ กะมื้อนี้นะ มื้อนี้วันที่ 7 นะครับเนาะ มื้อนี้วันที่ 7 พฤศจิกานะ กะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บ่มีงานนะครับเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่มีงาน กะอีหล่านะ กะได้พักผ่อนอยู่บ้านนะครับเนาะ มีความสุขตามประสาเด็กน้อยผู้หนึ่งนะ ที่เห็นนะครับเนาะ รถมอไซค์น้อยนะ รถมอเตอร์ไซค์น้อยนะ แม่น้อยนะครับเนาะ เป็นคนซื้อเนาะครับเนาะ แม่น้อยเป็นคนซื้อนะ พ่อรุ่งนะ พ่อรุ่ง พ่อฮักของอีหล่านะครับ เป็นคนเอามาส่ง แล้วก็ซอยกันประกอบนะครับเนาะ มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับเนาะ ขนาดเล็ก ขนาดจิ๋วนะครับเนาะ เครื่องยนต์ที่ใช้นะ เป็นเครื่องรถตัดหญ้านะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะนะครับเนาะ ก็คือเอาง่ายคือเป็นเครื่องตัดหญ้าสะพายนะครับเนาะ ใส่เครื่องของเครื่องตัดหญ้าสะพายนั่นแหละ ผสมน้ำมัน 2T นะ แล้วก็ใส่น้ำมันเบนซินนะครับเนาะ เป็นเชื้อเพลิง ผสมกับ 2T นะ บ่มีเกียร์นะครับเนาะ อาศัยแฮงบิดอย่างเดียวนะ ก็คล้ายๆ กับเกียร์ออโต้นะครับเนาะ บิดหลายก็ขับเร็ว บิดน้อยก็ขับช้านะครับเนาะ แต่ว่ามันรถแบบนี้มันทำความเร็วหลายบ่ได้นะครับเนาะ เต็มที่ก็ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเนาะ ได้เต็มที่ประมาณนี้นะ ก็ดีคือกันนะครับเนาะ เขาเรียกว่าเป็นความสุขให้อีหล่าไปนะครับเนาะ สิได้เล่นสนุกสนานนะ แล้วบัดนี้ประเด็นคือนะ พ่อเอกได้เว้าแล้วนะครับเนาะ พ่อเอกกับน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เว้าแล้วว่ามื้ออื่นนะ มื้ออื่นงานอยู่ปากช่องนะครับเนาะ มื้ออื่นงานอยู่ปากช่อง สิเอาไปนำนะครับ สิเอาไปนำนะ พ่อแม่ FC ทางปากช่องก็เตรียมโตนะ ยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะครับ บ่ว่าสิเป็นเสี่ยนนท์ ว่าสิเป็นพ่อกรรชัยนะ เตรียมโต เตรียมโตเลยนะครับเนาะ ที่หนักใจก็คือครูหมอนอิงนะ สินั่นแหน่จักหน่อย เพราะว่าเป็นผู้ติดตามเนาะครับเนาะ ก็สิเมื่อยแหน่นะ บ่เป็นหยังนะครับเนาะ ความสุขของอีหล่านะ บ่เป็นหยังดอกเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่มีงานนะครับเนาะ มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่มีงาน มื้ออื่นมีงานอยู่ปากช่อง นครราชสีมา แล้วก็วันที่ 9 อยู่วัดหนองไผ่ อำเภอเมือง นครราชสีมา วันที่ 10 อยู่อำเภอสตึก บุรีรัมย์ แล้วก็วันที่ 11 จั่งค่อยสิอยู่ศรีสะเกษนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็สองมื้อนี้ก็อยู่โคราช แล้วก็วันที่ 11 อยู่ วันที่ 10 อยู่บุรีรัมย์นะครับเนาะ ก็ FC ใกล้หม่องใดก็ไปนะครับเนาะ นะ วัดหนองไผ่นะ วัดหนองไผ่ก็อยู่ในเมืองนะ อยู่โซนค่ายทหารนะครับ ตามจริงผมก็ว่าสิไปนะ ตามแผนเลยคือผมว่าสิไปนะครับ วันที่ 9 แต่บัดนี้ประเด็นคือมันผิดแผน คำว่าผิดแผนคืออาการผมยังบ่ดีขึ้นนะครับเนาะ อาการผมยังไม่สามารถเดินเหินได้ด้วยตัวเองนะครับ ยังย่างบ่ได้ ก็เลยบ่ได้ไปให้กำลังใจอีหล่านะครับเนาะ ก็เลยได้เบิ่งทางออนไลน์เอานะครับเนาะ พ่อแม่ FC ผู้ใดก็อยู่ใกล้ก็ไปนะครับเนาะ วัดหนองไผ่ ลานปูนนะครับ เป็นลานปูนนะ เดิ่นวัดหนองไผ่นะ มันเป็นสนามประจำอยู่แล้วนะครับเนาะ สนามประจำ หลายคนสงสัยว่าหนองไผ่อีหยังคือมีหมอลำ บุญกฐินครับเนาะ บุญกฐินวัดหนองไผ่นะ งานบุญกฐินนะครับเนาะ บัตรที่วัดหนองไผ่ บัตรราคา 100 บาทนะครับ สอดแจ้งนะครับ 100 บาทสอดแจ้งนะครับเนาะ อยู่ที่บ้านหนองไผ่นะครับ ตำบลโพธิ์กลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับเนาะ อยู่หลังค่ายสุรธรรมพิทักษ์ กองบิน 1 แล้วก็ค่ายสุรนารีนะครับ คือสามค่ายทหารสามค่ายเนี่ย มันสิบริเวณหลังค่ายสิ บ่ง่ายคือหน้าค่ายอยู่ต่างกัน แต่ว่าจุ่มหลังค่ายก็คือมาจุ่มกันอยู่หม่องเดียวครับ อยู่แถวหนองปรือนะครับเนาะ แล้วก็แถวนั้นโซนนั้นก็สิมีหนองปรือ หนองไผ่ หนองพุทรา หนองพวงมะนาวนะครับ แล้วก็เทศบาลตำบลโพธิ์กลางก็อยู่หั่นนะครับเนาะ ก็คือเป็นโซนของตำบลโพธิ์กลางเลยนะครับ อยู่ตรงนั้นเนาะ ชุมชนหลังค่ายทหารนะครับเนาะ แล้วก็แสดงความยินดีกับอีหล่านำนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่นะ เพจคนลูกทุ่งนะครับ เพจคนลูกทุ่งนะ ได้โพสต์นะครับเนาะ นะ ให้อีหล่านะครับเนาะ เขาเรียกว่าเป็นเจ้าหญิงหมอลำนะ เป็นเจ้าหญิงหมอลำนะครับเนาะ กะสืบเนื่องมาจากมื้ออยู่วัดหนองคู อยู่วัดหนองคู งานกฐินของอีหล่านะครับเนาะ นะ ชุดการแต่งกาย การวางตัวอิหยังทุกอย่าง คือน้องนี่ น้องเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่วางตัวได้ดีนะครับ วางตัวดีๆ อีหลี ต้องยอมรับนะครับ อีหล่าวางตัวดีอีหลีนะ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนรุ่นเล็กๆ มากนะ เยาวชนรุ่นหลังๆ เอาเป็นตัวอย่างได้อย่างดีเลยนะครับนะ น้องบ่ได้หัวซาเลยเรื่องการเงินนะ เรื่องเงิน น้องรับแล้วน้องก็ส่งต่อนะครับ ก็คือรับมาจากพ่อๆ แม่ FC เนี่ย รับเสร็จปุ๊บก็ ถ้าไม่ยื่นให้พี่หมอนอิงก็ให้แม่หน่อย ให้พ่อเอก ก็อยู่ส่ำนี้ครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นคนที่แบบว่าทำงานหาเงินก็จริง แต่น้องไม่ได้มาสนใจเรื่องเงินว่า น้องต้องถือเงิน หรืออิหยังต้องเงินเรื่องนี้ บ่ครับ น้องรับแล้วน้องก็ให้คนอื่นต่อนะครับ เป็นคนที่มีบุญ มีวาสนาอีหลี ต้องยอมรับนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะ หลักๆ ก็คือมื้ออื่น เตรียมแว้นนะครับ อยู่ปากช่อง พรุ่งนี้เตรียมแว้นได้เลย เหล่ายูทูบเบอร์นะครับเนาะ วอร์มขาดีๆ นะครับเนาะ แล่นนำอีหล่านะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ